การนั่งสมาธิในห้องนอนผิดหรือไม่ การนั่งสมาธิในห้องนอนเป็นวิธีสร้างความสงบในพื้นที่ส่วนตัว การนั่งสมาธิเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการผ่อนคลายจิตใจและเสริมสร้างสมาธิ การทำสมาธิในห้องนอนสามารถช่วยให้คุณสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบ ช่วยให้นอนหลับดีขึ้นและลดความเครียดจากชีวิตประจำวัน ทำไมการนั่งสมาธิในห้องนอนจึงเป็นทางเลือกที่ดี ความเป็นส่วนตัว ห้องนอนจะเป็นพื้นที่เงียบสงบ ไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอก สร้างบรรยากาศผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการทำสมาธิก่อนนอน ช่วยให้จิตใจสงบ สะดวกและเข้าถึงง่าย ไม่ต้องเดินทางไปที่อื่น สามารถทำได้ทุกวัน วิธีเตรียมห้องนอนให้เหมาะกับการนั่งสมาธิ จัดพื้นที่ให้สะอาดและเป็นระเบียบ สิ่งแวดล้อมที่เป็นระเบียบช่วยให้จิตใจสงบ ใช้แสงไฟอ่อนๆ แสงที่นุ่มนวล ช่วยให้สมองผ่อนคลาย เพิ่มกลิ่นหอมธรรมชาติ ใช้เทียนหอมหรือเครื่องพ่นไอน้ำเพื่อสร้างบรรยากาศสงบ ปิดเสียงรบกวน หากมีเสียงรบกวน ใช้ที่อุดหู หรือเปิดเสียงธรรมชาติเบาๆก็ได้ ฉะนั้นการนั่งสมาธิในห้องนอนจึงไม่ผิด สถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการนั่งสมาธิก็คือที่บ้านของตัวเอง อาจจะใช้ห้องนอน ห้องพระ ห้องรับแขก หรือที่ใดๆก็ได้แม้กระทั่งในห้องน้ำ หากตนเห็นว่านั่งสมาธิแล้วจิตสงบมั่นคงดี ถ้าสำหรับฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องใช้ท่าใดท่าหนึ่งอย่างตายตัว ควรพิจารณาท่าที่มั่นคงและสบายตามความเหมาะสมกับสังขารร่างกายของเรา และเลือกท่าที่จะทำให้การนั่งสมาธิของเราสงบได้เร็วและดี การฝึกสมาธิเราทำได้ทุกอิริยาบถทั้งยืน เดิน นั่ง นอน ในครั้งหนึ่งๆ เราอาจจะทำทั้งสี่อิริยาบถเลยก็ได้ ขอให้มีจิตเป็นสมาธิและถูกจริตกับเรา เมื่อเลือกท่าที่ฝึกสมาธิตามต้องการ ก็ให้พนมมือตั้งจิตอธิษฐานในพระพุทธคุณ พระธรรมคุณขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์คุณ โดยให้จิตจดจ่อน้อมนึกว่าตนเองได้นั่งอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น และน้อมนึกแผ่เมตตาให้กับตัวเอง บิดา มารดา ผู้มีพระคุณทุกท่าน สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย แต่ถ้าเราลืมนึกแผ่เมตตาให้ผู้อื่น บุญกุศลในการฝึกสมาธิครั้งนั้น เราก็จะเป็นผู้ได้รับเองก็ไม่ผิดอะไร ระยะเวลาในการฝึกสมาธิสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ๆ ให้กำหนดลมหายใจเข้าออก โดยบริกรรมว่า พุทโธ พุทโธ หรือจากที่อื่นๆ จะให้บริกรรมอย่างไรที่เราปรารถนาจะบริกรรมอย่างนั้นก็ไม่ผิด ให้บริกรรมประมาณ 1-2 นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 5-10 นาที ถึง 15 20 30 เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ไม่ควรฝึกให้มากกว่านี้ เพราะจิตยังไม่คุ้นเคย จะทำให้เกิดความปวดเมื่อยได้ง่าย ต้องค่อยเป็นค่อยไป และต้องอาศัยการฝึกบ่อยๆ ฝึกทุกวันทุกวันจนเคยชิน สำหรับผู้ฝึกจนเกิดความชำนาญแล้ว จะนั่งเป็นเวลาหลายๆ ชั่วโมงก็ได้ การนอนสมาธิ เรานอนราบบนเตียงหลับตา ค่อยๆ สำรวจร่างกายจากศีรษะจรดปลายเท้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน และหายใจเข้าออกอย่างสงบ ทำต่อเนื่องจนรู้สึกเบาสบาย อาจหลับไปได้เอง การทำสมาธิกับเสียงหรือดนตรีเบาๆ เราใช้เสียงธรรมชาติ เช่น เสียงน้ำไหลหรือเสียงลมก็ได้ ฟังดนตรีเบาๆ บรรเลงเบาๆ เพื่อช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย โฟกัสที่เสียงและปล่อยให้จิตใจว่างเปล่า ประโยชน์ของการทำสมาธิในห้องนอน ลดความเครียดและความวิตกกังวล ช่วยให้จิตใจสงบและสมาธิดีขึ้น ปรับปรุงคุณภาพการนอน ลดอาการนอนไม่หลับ เพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายและสุขในชีวิตประจำวัน เคล็ดลับในการนอนสมาธิ นั่งสมาธิ จะเป็นในห้องนอน ห้องรับแขก ห้องน้ำ หรือที่ส่วนใดๆ ในบ้านของเรา ก็เป็นวิธีที่สะดวกและมีประสิทธิภาพในการดูแลจิตใจ ช่วยให้คุณผ่อนคลาย สงบ และนอนหลับดีขึ้น เพียงแค่จัดสถานที่แวดล้อมให้เหมาะสม ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และใช้เทคนิคที่เหมาะกับตนเอง คุณก็จะได้รับประโยชน์จากสมาธิอย่างเต็มที่